สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านกันเช่นเดิม แล้วก็สภาพสวยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่กับคันนี้ครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V นะครับเป็นรุ่น Minor Change แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ นี่เห็นหน้าไหม แต่งหน้าทาปากมาแบบสวยๆเลยไฟหน้าแบบใหม่นะ เป็น bi-beam แอล อี ดี นะกันชนหน้าแบบใหม่กระจังแบบใหม่ เฮ้ยมันดูดุขึ้นดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับผม และที่สำคัญนะผมคันนี้วิ่งมาแล้วนะครับผมใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์เท่านี้ก็ใช้งานกันปกตินะครับผมเฉลี่ยปีละ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง ประวัติเข้าศูนย์ครบทุกระยะทางนะครับผมเช็คศูนย์ล่าสุดเมื่อเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบสี่ ไปนี่เองนะครับผมถือว่าเป็นรถที่สภาพสมบูรณ์มากๆนะผมมีการเปลี่ยนอะไหล่แท้จากศูนย์โตโยต้านะผมใครที่ได้ไปก็สบายใจหายห่วงใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับผมอุปกรณ์มีครบหมดเลย คู่มือการใช้มีกุญแจมีให้ถึง สอง ดอกเลยนะผมไม่ต้องไปหาทำเพิ่มนะฮะกุญแจตรงรุ่นของแท้โตโยต้าโอ้โหคันนี้บอกเลยว่า สภาพมันสวยจริงแล้วดูดิสภาพแรกเข้านะ เห็นสีอะสีแบบใหม่กริบเงาวับเลยนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วภายในนะผมบอกเลยสภาพคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาดูคันจริงนะครับอย่างกับรถใหม่น้อยเลยนะ เออ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ขาดไม่ได้เลย ราคาครับคันนี้ราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหา Toyota Fortuner อยู่นะผมอยากจะเปลี่ยนรถ รถเก่ามันเล็กไป อยากจะเปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันเนี่ยแนะนำเลยคันนี้นะครับ มาดูคันจริงมาลองขับได้ หรือจะดูผ่านคลิปก่อนก็ได้นะผม และเพื่อไม่เสียเวลาครับ ตามไปชมกันเลยว่า Fortuner คันนี้สภาพสวยอย่างที่ผมโม้ไว้หรือเปล่าครับผมไปชมกันเลยครับ เรามาดูความสวยงามนะครับของเจ้า Fortuner คันนี้นี่รถเพิ่งเข้านะเพื่อนอย่าคิดว่าคันนี้เก็บงานแล้วยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยครับเออสภาพถือว่าโอ้โหสวยกริ้งเลยนะนี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมและยางนี่อายุแค่ปีเดียวเท่านั้นแต่ลงถนนน้อยฮะหน้ายางนี่อย่างกับยางใหม่เลยนะอ่ะเรามาดูนะครับผมภายนอกกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้านี่เพื่อนๆสีนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินรอยขีดข่วนรอยขนแมวรอยอะไรก็แล้วแต่ผมหาไม่เจอนะฮะกระจังหน้าเงาเงาแบบนี้ครับโอ้โหเป็นสีดำดุมากเพื่อนๆเอไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี แบบใหม่นะผมการออกแบบเส้น Daytime Running เป็นแบบใหม่นะครับผมแบบนี้เฮ้ยดูเฟี้ยวดูเท่มากฝากระโปรงฝากระโปรงดูสีเงาแวบเงาแบบโอ้โหเงามันเงาเงาไม่รู้จะเงายังไงนะเพื่อนๆนะดูดิเงาเป็นกระจกเลยอ่ะนี่ให้ดูเห็นไหม เงาเป็นกระจกเลยครับโอ้โหเงาเงาสะใจเงาแตกตาแตกอ่ะเออนะนี่ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะพร้อมกันชนดีไซน์ใหม่ เพิ่มความสปอร์ตมี park sensor นะครับในรุ่น สองจุดสี่ V เนี่ยไม่มีกล้องรอบคันนะมีแค่กล้องมองภาพด้านหลังครับเออนะนี่แบบนี้นะครับผมนะล้อนะครับเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วลายก็จะเป็นลายแบบนี้ไม่ได้เป็นลายดำปัดหน้าเงาอะไรนะเป็นลายแบบธรรมดาไทเทเนียมนะครับผมส่วนยางที่ใส่เนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมคือยางเนี่ยเพิ่งไปจากประวัติเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนเมื่อเดือน แปด ปีที่แล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าอายุ หนึ่ง ขวบเต็มนะครับหนึ่งขวบเต็มนะเป็นของ Goodyear ครับผมนี่แล้วดูนะฮะสเปคยางซีรีส์ยาง สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับนี่ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมนี่มีตาประทับไว้ตรงนี้นะ เป็นไงเจ๋งไหมล่ะแล้วช่วงลงช่วงล่างคันนี้บอกเลยว่าขับดีมากนะครับผมคือตัวรถเนี่ยมันมีการปรับปรุงช่วงล่างมานะครับผมจากศูนย์นะคือมันจากรุ่นก่อนหน้านี้ก่อน Minor Change อ่ะมันก็จะมีการปรับปรุงให้ช่วงล่างมันแน่นขึ้นหนึบขึ้น firm ขึ้นอะไรอย่างนี้นะแต่การโคลงเคง Toyota Fortuner มันก็ยังมีอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ดีขึ้นนะก็ดีขึ้นคือมันจะมีเหล็กกันโคลงทั้งด้านหน้าด้านหลังนั่นแหละนะครับมันก็ทำให้ firm ขึ้นแน่นขึ้นแต่ก็ยังโคลงเคงอยู่เวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วนะฮะนี่สีบอกเลยสวยมากโอ้โหคันนี้ได้ไปโชคดีนะจริงๆนะ ได้ไปโชคดีมากๆนะผมบอกเลยนะเออนี่ด้านท้ายไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับผมคือมันจะมีไฟ light guiding นะครับผมเป็น แอล อี ดี นะเป็นเส้นๆแบบนี้เวลาเราขับกลางคืนเนี่ยมันจะมีแบบเขาเรียกอะไรจุดสังเกตจุดสะดุดตาเพิ่มความปลอดภัยนะครับเวลาเราขับกลางคืนนะมี park sensor ทั้งด้านหน้าด้านหลังเอาไว้กะระยะถอยจอดนะครับมีกล้องมองภาพด้านหลังนี่ กล้องมองภาพภาพคมชัดนะครับผมใช้งานกลางวันกลางคืนได้หมดนะที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับฝาท้ายไฟฟ้า นี่ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ดู สุดป่ะล่ะ แล้วราคาตอนนี้มันน่าสนใจนะครับ แค่ เก้าแสนเก้าพัน เท่านั้นเองนะอ่ะเรามาดูพื้นที่การวางสัมภาระครับเปิดตรงนี้ฮะ นี่ โอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นเปิดไฟฟ้าด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของ Toyota แน่นอนเป็นเบาะแบบแขวนซ้ายขวานะครับผมซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะครับมันก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่แต่ละท่านแต่ละคนเลือกใช้งานนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย Toyota Fortuner เนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้เอาเบาะออกถอดออกไปเลยอ่ะพื้นที่การวางสัมภาระเนี่ยด้านซ้ายขวาเนี่ยมันจะโดนกินมาจากตัวเบาะประมาณนึงนะครับแต่ถามว่ามีผลต่อการบรรจุของบรรทุกของไหมก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะจนไม่สามารถใช้งานได้อะไรนะครับจุดดีของเบาะที่แขวนแบบนี้คือหนึ่งเลยพนักพิงสามารถปรับเอนได้แบบนั่งสบายเลยนะครับซึ่งในรุ่นที่เป็นการปรับแบบแฟลตเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรอะพนักพิงมันจะปรับเอนได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับผมจะได้ระดับนึงอะแต่ว่าตัว Fortuner เนี่ยมันสามารถปรับได้เยอะกว่าแล้วก็ทำให้มันเข้ากับสรีระของแต่ละท่านได้ดีกว่านั่นเองแล้วพื้นที่ขาอะไรเงี้ยบอกเลยว่ามันเหลือนะครับมันเหลือมากเพราะว่าเขาทำเป็นร่องไปแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม มันจะมีพื้นต่างระดับอยู่คือเบาะมันจะวางอยู่ด้านบนนะครับผมนี่คือขาล็อกเบาะนะครับส่วนเท้าเราเนี่ยก็จะวางอยู่ข้างล่างซึ่งเท้าเราจะลอดเข้าไปใต้เบาะแถวที่สองใช่ไหมหัวเข่าหรือว่าพื้นที่การขยับแข้งขยับขาเนี่ยมันยังมีนะครับผมก็คือเป็นรถที่นั่งเบาะแถวสามได้สบายรุ่นหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าเวลาเราวางของเนี่ยอย่างคุณผู้หญิงเนี่ยต้องยกเบาะอะไรแขวนอย่างนี้ใช่ป่ะมันก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้แต่บางท่านก็ชอบแบบนี้เพราะว่าเขาถอดออกไปเลยเขาไม่ได้ใช้ไงเขาถอดออกไปเลยมันก็สามารถวางของที่มีน้ำหนักเยอะได้ตัวโดยที่ตัวเบาะไม่ได้เสียรูปทรงอะไรนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็ตัวที่ปิดตรงนี้มันจะมีอุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะนี่ข้างๆนี่ เห็นไหม มันจะมีพลาสติกนะครับผมพลาสติกที่เป็นแท่งยาวๆตรงนี้อ่าเอาไว้ปิดนะครับผมถ้าเราไม่ได้ใช้เบาะแถวที่สามนะครับแล้วก็เอามาแปะแปะได้ตรงนี้มันก็จะไม่มีร่องอะไรมันก็จะเรียบไปเลยนะครับผมอุปกรณ์มีครบครับคันนี้อย่างที่บอกไปครบหมดนะนี่นี่คือด้านท้ายนะครับมา เรามาดูด้านในดีกว่าครับนี่ด้านในครับผม Minor Change มีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะครับผมอ่าเรามาดูนะครับภายในนะครับผม ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับดำทั้งคันเลยนะนี่เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะครับ ไม่มีที่ดันหลังนะฮะปรับไฟฟ้าเฉยๆนะครับผม นี่สภาพเบาะก็จากการใช้งานมา หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็จะมีแบบรอยยับยับของหนังบ้างเล็กน้อยนะครับผมมีรอยย่นๆจากการกดทับบ้างเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะการใช้งานแบบทั่วไปนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ก็ทำให้สามารถปรับได้ตามสรีระของแต่ละท่านได้ดีกระดกหน้าได้กระดกหลังได้นะครับผมยกเบาะสูงอะไรอย่างนี้ปรับพนักพิงได้หมดนะครับผมก็คือปรับได้แปดเวนั่นเองนะสวิตช์กระจกนะครับเป็นอัตโนมัติทั้งสี่บานเลย ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะบานไหนบานคู่หน้าบานคู่หลังกดครั้งเดียวเป็นแบบ one touch ขึ้นสุดลงสุดนะครับปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับผมพับเก็บกระจกนะก็เป็นระบบไฟฟ้าแต่แอบเสียดายนิดนึงไม่มีระบบอัตโนมัติมาให้เออน่าจะใส่มาให้หน่อยนะ Fortuner นะฮะนี่คือ Fortuner ถ้าใส่ระบบพับเก็บอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถมาเนี่ยจะดีมากๆเลยนะแต่เขาไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะนี่ถัดมานะครับผมที่ตัวคอนโซลหน้านะครับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยเราประกอบไปด้วยอะไรพวงมาลัยแน่นอนรถยนต์ต้องมีพวงมาลัยนะผมในการควบคุมบังคับเลี้ยวนะมี paddle shift นะครับมี multi function มี cruise control นะครับแต่ว่าตัว cruise control ของเขาเนี่ยเป็นแบบธรรมดานะผมยังไม่ใช่ adaptive นะฮะแล้วก็ให้ paddle shift มานะผมคันนี้เป็นเกียร์หก speed sequential shift นะครับก็จะมีการขับขี่ที่ smooth นุ่มนวลนะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับผมตานต่อเกียร์ก็จะนุ่มนวลไม่มีอาการกระตุกกระชากนะครับแล้วก็มี paddle shift เอาไว้ให้เราได้ใช้งานในส่วนของโหมด manual หรือว่าโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับนี่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับผมมาตรวัดเรือนไมล์นะครับตรงนี้นี่เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับผมขนาด สี่จุดสอง นิ้วเอาไว้แสดงข้อมูลต่างๆเป็นภาษาไทยอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับผม นี่เห็นไหมระบบแจ้งเตือนต่างๆนะครับอ่านี่เปิดให้ดูนะ ตรงกลางตรงนี้นะฮะ นี่มันก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะผมและสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้ฮะเลื่อนลงมาเมนูตรงนี้ นี่เขามีการบอกว่าตอนนี้ล้อหน้าเนี่ยเราล้อตรงหรือว่าล้อมันหักอยู่นะครับผมเห็นไหมเฮ้ยผมชอบตรงนี้มากเลยอะ บางทีเนี่ยเราลืมไงเฮ้ยล้อตรงหรือยังวะบางทีนะเผลอเลยลืมนะครับเออเนี่ยมีตรงนี้มาให้เอาไว้ดูคุณผู้หญิงเนี่ยชอบเลยนะฮะเราจะได้รู้ว่าล้อเราตรงหรือยังหรือว่าล้อหักเอียงอยู่อะไรเงี้ยนะครับผมดีเลยนะเออเป็นไงล่ะ สุดป่ะนี่แล้วก็ตัวเครื่องเล่น ตัวนี้นะครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบใช้สายนะครับผม อ่าก็จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุหน้าจอสัมผัสนะครับถัดลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศนี่เครื่องปรับอากาศตรงนี้ เห็นไหมปรับอุณหภูมิได้ปรับแรงลมได้นะครับผมและด้านหลังเป็นพัดลมออโต้ด้วยนะแอร์หลังอ่ะ อ่ามันจะแยกจากข้างหน้านะครับผมนี่นะ ลงมาเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับมีหลุมใส่คงใส่ของด้านล่างนะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะเพื่อนนะเออนะมันมืดนะ นี่นะครับ นี่มีหลุมใส่คงใส่ของแล้วก็นี่มีที่วางแก้วน้ำนะผมการตกแต่งก็จะเป็นลายไม้เกียร์นะครับผมเป็นแบบ step แบบนี้นะครับมี sport mode นะครับมีโหมดการขับขี่ให้เราเลือกใช้งาน Power Mode Eco Mode นะครับผมระบบ Traction นะครับผมกันลื่นไถลต่างๆเขามีมาให้ครบหมดเบรกมือธรรมดานะครับที่พักคงพักแขนมีนี่ตัวเบาะ นะครับเบาะคนนั่งข้าง ให้ดูสภาพครับ โหสภาพใหม่มากเลยนะเมื่อกี้คนขับมีรอยยับนิดหน่อยแต่ดูคนนั่งข้างครับ คนนั่งข้างนี่คือแบบไม่มีรอยยับเลยนะ เฮ้ยใหม่จริงนี่ใหม่จริงๆนะครับก็อยากให้มาดูคันจริงนะครับผมนี่คือภายในนะ อ่าแล้วตัว Minor Change เนี่ยมันจะได้เรื่องอะไรอีกกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับผมนี่มีมาให้ ไม่ต้องกลัวไฟแยงตาแต่รถมันสูงอยู่แล้วมันจะไม่แยงตาอยู่แล้วเนาะ นะอย่าขอสตาร์ทรถสตาร์ทรถก่อน ไอ้ สตาร์ทติดง่ายนะครับผมคันนี้อย่างที่บอกไปเจ้าของเขาดูแลดีครับ เขาดูแลดีมากดูแลอย่างดีเข้าศูนย์ตลอดเปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอดตรงระยะตลอดนะครับมันคือเหมือนรถที่ใช้น้อยอ่ะอ่ะตรงนะ สภาพตัวรถมันเหมือนรถใช้น้อยนะครับอ่าเบาะแถวที่สองล่ะเป็นยังไง นี่นะฮะเบาะแถวที่สองบอกเลยว่าใหม่กริป ใหม่กริปกริปนะฮะไม่มีรอยยับรอยแตกรอยย่นเลย มีแค่ความสกปรกจากฝุ่นเท่านั้นเอง ดูดิ มีแค่ความสกปรกจากฝุ่นเท่านั้นเองหรือว่าเป็นสิ่งของที่เอามาวางไว้หลังนะครับอ่านี่นะที่พักคงพักแขนมีที่วางแก้วน้ำนะครับ มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้นี่มี outlet นี่นะ outlet หนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งช่องนะครับ เอาไว้ชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนด้านบน นี่นะก็จะมีในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศมีพัดลมออโต้ให้ด้วยนะเวลาเรากดพัดลมออโต้มันก็จะจัดการของเขาเองเรื่องของแรงลมนะฮะไฟส่องภายในนะครับผม ช่องแอร์เห็นนะ มีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับอ่ะและอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมตัว Fortuner เนี่ยนะถ้าเราเอาเบาะแขวนไว้แบบนี้เนี่ยพนักพิงเบาะแถวสองเนี่ยมันจะปรับได้แค่ระดับนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าหัวหมอนหรือว่าตัวหลังเบาะมันจะไปติดเบาะที่แขวนอยู่แต่ถ้าเราเอาเบาะที่แขวนอยู่ลงเนี่ย เราจะสามารถปรับพนักพิงตัวนี้ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมเราสามารถปรับแบบปรับได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะปรับไม่ได้แต่ Fortuner มันปรับได้ครับเนี่ยถือว่าเป็นจุดดีอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับ Toyota Fortuner แต่บางท่านก็จะไปมองแต่จุดด้อยเอ้ยการแขวนเบาะมันดูโบราณโบราณมันมาตั้งแต่ Sport Rider แล้วเฮ้ย ผมว่า Toyota เขาอะเขาคิดไปไกลแล้วนะครับผมว่าเขาคิดไปไกลแหละนะครับผมก็ถึงทำแบบนี้มานะฮะเขาจะทำแบบแฟลตได้ไหมเขาก็ทำได้แต่เขาไม่ทำเขาเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าแบบนี้เนี่ย สิ่งประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้ผมว่ามันมันมากกว่านะครับผมก็แล้วแต่มุมมองนะฮะแล้วแต่มุมมองอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมก็ลองว่ากันไปแล้วแต่ความชื่นชอบนะครับอ่ะเรามาดูเครื่องยนต์ดีกว่า นี่สตาร์ทเครื่องอยู่ตรงนี้ เราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับผมนี่นะครับเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี High Super Power นี่นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสี่ร้อยนิวตันเมตรเกียร์หก สปีด Sequential นะ เป็นไงอัตราการเร่งบอกเลยว่า Toyota Fortuner เนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนถึงแรงม้าจะแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะฮะขนาด สองจุดสี่ ลิตรเท่ากันเนี่ยแต่ว่าพละกำลังเขาเหลือๆครับอัตราการเร่งตอบสนองเท้าอะไรมันไวนะครับผมเขาตอบสนองความเป็นคนไทยมากกว่าว่างั้นเถอะนะครับเออเขารู้นิสัยคนไทยว่าขับยังไงนิสัยการขับขี่คนไทยเป็นยังไงเนี่ยมันก็เลยเป็นรุ่นหนึ่งที่คนไทยชื่นชอบนะครับผมสำหรับ Toyota Fortuner อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมถ้าใช้งานในเมืองก็อยู่ประมาณแปดโลเก้าโลสิบโลลิตรออกนอกเมืองก็อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตรนะครับก็ถามว่าประหยัดไหมก็ไม่ได้ประหยัดอะไรมากหรอกนะครับผมแต่มันเป็นเครื่องดีเซลไงนะครับต่อลิตรมันถูกกว่าเบนซินนะอันนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันนะผมรถใหญ่ขนาดนี้ครับผมขับขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆครับผมไปเที่ยวมันไม่เหนื่อยไงนะเวลาเราจะเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมานั่งลุ้นเฮ้ยคันเร่งมาหรือยังว่ารถมันออกตัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องมานั่งเหนื่อยนะครับผมแต่อันเนี้ยขับไปชิวๆสบายๆแป๊บๆก็ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแป๊บๆก็ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะมันตอบสนองไวมากๆนะครับผมก็ลองดูนะกันแล้วดูสภาพห้องเครื่องครับ สภาพห้องเครื่องนี่มีแต่ฝุ่น <laughs> มีแต่ฝุ่นนะฮะผมเพราะว่ายังไม่ได้ล้างรถมันเพิ่งมานะครับแต่อยากจะให้ดูว่า เฮ้ยนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะยังใหม่ขนาดนี้เลยดูดิมันมีแค่ฝุ่นบางๆเนี่ยฮะดู มีแค่คราบฝุ่นบางๆเกาะตามพวกนี้เห็นปะ เขม่าฝุ่นที่มันเราขับรถแล้วมันพัดเข้ามาอย่างเงี้ยมันยังไม่เยอะเลยนะครับดูดิ คานเดิมนะครับคานเดิมข้างเดิมนะครับผมแผ่นเพจยังอยู่นะครับเห็นว่ามันมีแต่ฝุ่นแค่นั้นเองนะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรฝากระโปรงก็เดิมนะครับผมไม่เคยมีร่องรอยการทำสีนะผมดูจากร่องรอยความสกปรกก็ได้เห็นไหม รอยคราบเขม่าเนี่ยตามรูต่างๆเห็นป่ะ ดูดิมันเดิมนะเนี่ยอันนี้ของเดิมเห็นป่ะ ถ้าทำสีใหม่มันจะสะอาดครับแต่อันนี้คือเดิมๆจากผู้ใช้งานมาเลยนะยังไม่ได้ล้างไงมันก็เลยเห็นได้ชัดแบบนี้เห็นป่ะเฮ้ยมันสวยนะเนี่ยดูกรล็อกเนี่ยกรล็อก ไอเนี้ยของเดิมโรงงานเห็นไหมสีเนี่ยมันจะมีการไล่เฉด grading มาเห็นป่ะอันนี้คือของเดิมไม่ได้มีการทำสีนะฮะของเดิมเลยของเดิมแบบเดิมๆเลยอะโรงงานเลยอะนะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆก็อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่สติ๊กเกอร์ใสๆนี่แหละที่เป็นแปะเอาไว้เนี่ยก็เดิมๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างทุกจุดเดิมหมดคันนี้นะครับผมเออใครที่ได้ไปบอกโชคดีอีกแล้วนะครับ ก็ฝากไว้หนึ่งคันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจกำลังมองหา Toyota Fortuner อยู่ตัวนี้คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับวิ่งไม่เยอะใช้งานเฉลี่ยปกติทั่วไป สองหมื่น กว่าโลประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนครบทุกระยะทางเปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอดสภาพสีสวยๆภายในเรียบร้อยสวยงามอุปกรณ์ครบหมดยางก็ใหม่ๆเลยนะฮะแล้วราคา เก้าแสนเก้าพัน บาทเพื่อนก็ลองพิจารณาดูละกันสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนรถอยากจะได้รถคันใหญ่ขึ้นหรือว่าอยากจะได้รถครอบครัว แนะนำเลยจริงๆ Toyota Fortuner ไม่ทำให้ผิดหวังใช้งานยาวๆทนถึกใช้งานดีนะครับผมนะก็ฝากไว้ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับผมถ้าใครชอบการรีวิวสไตล์แบบนี้กดติดตามเอาไว้นะผมและครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนเพื่อนๆก็จะได้รู้ก่อนใครมันจะมีแจ้งเตือนที่ notification นะครับผมนะเราจะได้เข้ามาดูก่อนใครเลยอาจจะได้ไม่พลาดไงบางทีเป็นรถที่เพื่อนๆหาอยู่ไม่ได้แจ้งเตือนหรือว่าไม่ได้กดติดตาม พลาดแล้วเข้ามาดูทีหลังโอ้โหรถเป็นขายไปแล้วน่าเสียดายใช่ไหมครับอ่าก็ฝากเอาไว้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมถ้าสนใจโทรมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ